ไทเทเนียมมีอะไรบ้าง แล้วก็การขับตามรถคันหน้าได้นะ จับคนเดินถนนแล้วก็จักรยานทำงานเนี่ยจะเป็นพัดลมไฟพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยเป็นพัดลมไฟยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาชมสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น เอเวอเรสต์ไทเทเนียมนั่นเองขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ก่อนที่ใครจะซื้อคันนี้นะคะ ต้องรับชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ใครอยากได้รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ค่ะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ นี่ก็จะพามาชมว่าไทเทเนียมมีอะไรบ้าง แล้วก็เปลี่ยนปรับแต่งตรงไหนบ้าง เปลี่ยนตรงไหนบ้าง แล้วก็มีระบบอะไรบ้างที่ก่อนที่ใครจะตัดสินใจซื้อนะคะ ต้องมาฟังในเรื่องของตัวระบบด้วย แล้วก็ว่าแต่งอะไรได้บ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวเจ๊พามาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะคะ จุดด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมที่เป็นของรุ่นไทเทเนียม เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์ที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขานิยมกันมากเลยนะคะ การทำนิยมในส่วนของทำสติกเกอร์ที่เป็นคลิปอย่างนี้นะคะ สีเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ อยากได้เป็นสีไหนนะคะ ระบุมาเลยว่าอยากได้คลิปเป็นสีอะไร สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน หรือสีอื่นก็ได้ที่ลูกค้าถูกโฉลกนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะ กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่เป็นอ่า ไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เป็นตัวไฟหน้าตัว V นะคะ Double V นั่นเองนะคะ เป็นไฟหรี่เนาะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าชุดนี้เลยนะคะ ถ้าใครเปลี่ยนกระจังหน้าชุดนี้ก็ได้แบบนี้ รังผึ้งมีอยู่นะ มีอยู่นะคะ แต่ว่ารังผึ้งเขาจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าความพิเศษของเขาที่ลึกที่เล็กเนี่ย ข้อดีของเขามีนะ ข้อดีคือเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหม เราก็อาจจะได้ป้องกันในส่วนของตัวเศษพวกถุงพลาสติก พวกเศษใบไม้ พวกเศษแบบที่เป็น แมลงนะคะ ที่จะเข้าไปลอดเข้าไปในตัวตะแกรงเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเศษพวกเนี้ยไปอุดตรงตัวที่เป็นหม้อน้ำของเราพัดลมของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีระบบความปลอดภัยนะคะ ขั้นสูงสุดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวบอกในส่วนด้านหน้าก่อนนะ ว่าระบบความปลอดภัยด้านหน้ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวจุดที่เป็นเรดาร์ด้านบนเห็นไหมที่เป็นตัวเหลี่ยมๆที่เป็นสามเหลี่ยมนะ ตัวนั้นนะคะจะมีในส่วนของตัวเรดาร์ที่ซ่อนไว้อยู่นะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวตรวจจับจับเรดาร์ในการขับตามรถคันหน้าได้นะคะ สามารถรักษาระยะห่างได้ด้วยนะคะ จะมีปุ่มในเรื่องของการตั้งค่าให้อยู่ที่มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของตัวระบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถตั้งได้นะคะ แล้วก็ในจุดที่เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์หน้านะเห็นไหมมีเซ็นเซอร์หน้าให้แล้วนะแล้วก็กล้องนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ดูได้รอบคันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กมินิมอลมินิใจเหมือนจ๊ะเอ๋เนี่ย ก็สามารถดูกล้องได้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะมีมีใครมาเดินอยู่ข้างๆ บางทีมีเด็กมีอะไรเนาะรถมันสูงเรามองไม่เห็นไง อาจจะมีเด็กเดินอยู่ด้านข้างก็ได้ เรามองไม่เห็นเราก็มองที่กล้อง เนาะมองที่กล้องที่อยู่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ เราได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะของเราเนี่ยไฟเนี่ยไฟ C-Cam เนี่ยมีมาให้เรียบร้อย เป็นไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวที่เป็น Next Gen ทุกรุ่นจะเป็นไฟแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าออกแบบดีไซน์นะคะ ในส่วนของที่เป็น ดี เอ็น เอ นะคะ แรงบันดาลใจดีกว่า เราพูดว่าแรงบันดาลใจมาจากตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจที่ออกแบบไฟแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟเนาะ จะเห็นว่ามิติของตัวรถเนี่ยกำลังมองมองคู่ต่อสู้อยู่ด้านหน้า มองแบบขึงขังนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเอง มาพร้อมกับตัวระบบเปิดไฟหน้าสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะ ไฟดวงนี้นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ไปยุ่งในส่วนของตัวไฟเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้ถ้าเป็นขับสองเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าขับสองไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟแบบ multi reflector อ่ะ multi เป็นไงนี่ multi เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ Matrix Matrix ก็จะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ ถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็นลูกแก้ว เป็นลูกแก้วกลมๆ สามารถปรับแสงหาแสงอะไรได้ ปรับได้แบบอัตโนมัติ อันนั้นความพิเศษของรุ่น สี่คูณสี่ นะคะ ใครอยากได้อัปเกรดไฟแบบ สี่คูณสี่ ก็สามารถอัปเกรดได้ไม่ต้องน้อยใจว่า เอ๊ะฉันซื้อรถล้านกว่าทำไมแบบว่าได้ไฟแบบแค่ตัวแมน multi reflector ทำไมไม่ได้ Matrix เนาะเขาก็ต้องแยกรุ่นกันนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกดวงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นอ่า แอล อี ดี นะ ตัวนี้จะทำงานแบบว่าการส่องสว่างของเขานะ ตามพวงมาลัยนะคะ ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยหมุนไปทางด้านซ้ายก็จะติดทางด้านซ้ายนะคะ หมุนไปขวาก็จะติดขวา แล้วก็ถ้าล้อตรงนะคะ ก็จะติดขึ้นนะคะ ติดขึ้นให้นะ แล้วก็ตัวนี้เราใส่ชุดแต่งนะคะ เราแต่งชุดแต่งเป็นชุดของวิกเตอร์ที่เป็นกันชนด้านหน้ามาให้ ตัวกันชนก็ เว้นในช่องที่เป็นเซ็นเซอร์เห็นไหมเว้นช่องเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวว่า เอ้ยพี่หนูติดเซ็นเซอร์ไปแล้วอ่ะมันจะแบบว่าใช้งานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้เหมือนเดิมไม่บดบังเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้จะเล่นเป็นสี two-tone นะ เห็นที่จ๊ะเอ๋เห็นเนี่ยเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ตัวกล่องเรดาร์ทำไมการทำงานเบรกอัตโนมัตินะ เบรกอัตโนมัติในขณะ เขาเรียกว่าถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ ถ้าเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นมีพวกระบบความปลอดภัยพวก blind spot พวกนี้เข้ามานะ ระบบเบรกอัตโนมัติของเขาเนี่ยจะเป็นเป็นแบบแบบเบรกให้แบบถึงจุดหยุดนิ่งเลยของรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องนี่ตัวนี้จะเป็นกล่องเรดาร์ที่คอยตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็จักรยานทำงานยังไง จอดรถติดไฟแดงใส่เอ็นแล้วลืมเหยียบเบรกลืมดึงมือเบรกมือรถไหลตัวนี้รถไหลการทำงานนะอันนี้คือช่วย support นะคะแต่ต้องเท้าไม่แตะเบรกนะถ้าเท้าแตะเบรกเนี่ย อ่าไอ้นี่ไม่ได้นะเท้าแตะเบรกอ่ะ อ่ามันไม่ทำงานนะถือว่าเราอยู่เรายังมีสติอยู่นะคะอันนี้คือพูดแบบอธิบายแบบง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> เท้าไม่แตะเบรกรถไหลนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีรถมีคนเดินผ่านหรือ วัตถุใดๆนะคะที่เป็นรถจักรยานพวกนี้ตัวนี้นะคะจะทำการเบรกให้อัตโนมัตินั่นเองในเรื่องของการทำงานของตัวระบบตัว เบรกตัวเบรกอัจฉริยะนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีห่วงลากจูงมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะของเขาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ที่ให้มานะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบเป็นเทอร์โบคู่นะคะทำงาน ลูกเล็กทำงานในรอบต่ำลูกใหญ่ทำงานในรอบสูงให้นั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะคะข้อดีของเขาตัวเครื่องยนต์กับตัวพัดลมไฟฟ้าของเราจะเป็นพัดลมไฟพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้านะคะทำการทำงานคือแยกกันนะคะกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยแยกกันเนาะไม่ได้ไปฉุดกำลังของตัวเครื่องยนต์ข้อดีของเราที่มีตัวระบบพัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการไม่แบกกำลังของตัวเครื่องยนต์ถ้าเกิดว่าเราทำงานตัวใบพัดพัดลมเหมือนสมัยก่อนกับตัวเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันเนี่ยคือมันจะไปแบกกำลังให้ให้กำลังเครื่องมันหมุนรอบเร็วขึ้นนะคะหมุนรอบเร็วขึ้นก็จะกลายเป็นว่าแบบ รถไม่ประหยัดน้ำมันอะไรประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะอย่างที่ให้มาว่าถ้าเป็นตัว Everest หรือตัว Stormtrak Everest Stormtrak Titanium พวกนี้นะคะจะมีพวกระบบเบรกที่รุ่นที่เป็นมีระบบเบรกอัจฉริยะเข้ามานะคะในส่วนของตัวระบบตัวเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเบรกระบบ Electronic Booster มาให้แล้วนะคะเพราะว่าจะต้องทำงานร่วมกันกับพวกระบบเบรกอัจฉริยะนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะตัว แบตเตอรี่ของเราก็ให้มาลูกใหญ่ด้วยนะคะเป็นแบตเตอรี่ของ เอ จี เอ็ม นะคะที่ให้กำลังวัตต์ที่อยู่ที่แปดสิบวัตต์นั่นเองนะคะเอ้ยแปดสิบแอมป์ตัวนี้จะเป็นแปดสิบแอมป์นะคะให้การทำงานก็จ่ายไฟได้เยอะขึ้นนะคะข้อดีนะคะตัวเนี้ยต่างประเทศอ่ะส่วนใหญ่จะจะใช้ถ้าอยู่ในทางทางโซนยุโรปนะคะระบบที่อยู่ในรถยุโรปนะคะตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ทางยุโรปเนี่ยเขานิยมใช้กันนะคะเพราะว่าเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้าเนาะเครื่องยนต์มันเย็นเนาะตัวนี้จะฉุดกำลังการสตาร์ทได้ดีเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะ ตัวมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ชาร์จตัวไดชาร์จเนี่ยตัวไดชาร์จของเราก็ให้มาลูกใหญ่ด้วยนะคะลูกใหญ่เพราะเราต้องใช้ลูกใหญ่อันนี้คือใช้สเปคเดียวกันกับต่างประเทศนะคะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยระบบตัวท่อแอร์ของเราเนี่ยก็ คือใครที่ใช้รถ Ford จะรู้ว่า แอร์ Ford เย็นมากนะคะ เย็นมากๆเลย เพราะว่าตัวแอร์ระบบตัวท่อแอร์เราย้ายโซนจากโซนร้อนมาอยู่ตรงฝั่งโซนเย็นนะคะ เพื่อให้ไม่ไม่อยู่รวมกันเวลาเครื่องยนต์มันปั่น มันจะได้ไม่ไปโดนในตัวในส่วนของตัวที่เป็นท่อแอร์นะคะ เดี๋ยวมันจะไปทำให้แอร์แบบเย็นช้าลงกว่าจะเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยแยกโซนร้อนโซนเย็นนั่นเองค่ะ ลองเข้าไปดูลองเข้าไปเปิดดูนะ ถ้าใครยังไม่รู้ลองเข้าไปเปิดดูนะคะอ่ะมาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ยก็ใส่เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะเป็นคิ้วล้อขนาด เป็นคิ้วล้อของชุดวิกเตอร์นะคะ เห็นไหมเป็นลายฟันเฟืองนะคะ ใครชอบลายนี้หรืออยากได้ทรงเรียบแจ้งมาได้เลย สีก็เลือกได้ว่าจะเป็นสี ดำเงาดำด้านเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้อัปเกรดจากล้อแม็กเดิมที่มาจากโรงงานเป็นไซส์ยี่สิบ แต่เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนลายแม็กใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เนาะแล้วก็เป็นยางของโตโยนะคะแม็กลายเขากวางนะคะเป็นลายกวลายเขากวางสีดำเงานะคะ ตัวนี้เป็นลายเห็นไหมเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วก็กระจกหูช้าง นี่เห็นไหมคะ ถ้าเป็นสีตัวไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอบสังเกตง่ายๆ สังเกตที่รุ่นนะคะ ถ้าเขาไม่ wrap นะ ถ้าเขาไม่ wrap เราจะเราจะดูได้ อ๋อ รุ่นนี้เป็นไทเทเนียมนี่ ดูกรอบด้านข้าง จะไม่เหมือนกัน มันจะต่างกันแต่ละรุ่นอ่ะ จุดเล็กๆ น้อยๆนะคะ จะได้ให้ลูกค้าสังเกตง่ายๆว่าวิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเนาะ ถ้าไม่แต่งนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วไม่มีตัวเทอร์โบมาให้แล้วด้านข้างที่ติดทางด้านข้าง แก้มด้านข้างเป็นสีโครเมียมเห็นไหม แล้วก็ด้านข้างก็จะติดคำว่าไทเทเนียมนั่นเองนะคะ มือจับเป็นไทเทเนียม แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของที่เป็นเบ้ารองมือเป็นสีดำเงานะคะ บันไดเหยียบด้านข้างสีดำตัดด้วยสีโครเมียมให้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น AdBlue แล้วนะคะ เป็น AdBlue เรียบร้อยนะคะ AdBlue ก็เนี่ย ฝั่งนี้ AdBlue นะ AdBlue นะจ๊ะ ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะจ๊ะ ห้ามเบนซินนะ ดีเซลนะ ย้ำว่าดีเซลนะคะ ถังน้ำมันเติมได้ แปดสิบ ลิตรเนาะ สามารถรองรับ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยติดตัวที่เป็นสเกิร์ตด้านหลังเนาะ ตัวนี้จะเป็นวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เล่นสี two-tone นะคะ เป็นเล่นแต่งแบบคุมโทนนั่นเอง เป็นสีดำเงา แล้วก็เป็นสีดำด้าน เอ้ย สีดำเงา สี สีดำเงา แล้วก็สีเทามาให้นะคะ ตัวท่อหลอกด้านหลังเป็นทรงหมายเลขแปด มันมีนัยยะอยู่นะไอตัวท่อตัวนี้นะคะ แต่ว่าใครอยากจะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของฮวงจุ้ยหรือศาสตร์พวกเนี้ย ความเชื่อโชคลาภเนี้ยก็จะติดเป็นตัวหมายเลขแปดก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยทรงหมายเลขแปดเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวนี้นะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไฟท้ายขีดๆนะคะ ตัวนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวรถมัดแต่งนั่นเองนะคะ รถมัดแต่งของเรานั่นเอง ด้านหลังเอเวอเรสต์นะคะ เห็นไหมตัวหนังสือนะคะ ลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มก็ได้นะ ตัวหนังสือตัวนี้นะคะ สามารถติดได้เลยนะคะ ติดเอ้ยติดตั้งที่เป็นตัว ไฟที่เป็น แอล อี ดี เห็นไหมเจ๊เอ๋เคยติดอยู่ให้ลูกค้านะคะ ลองย้อนเข้าไปดูคลิปของเจ๊เอ๋ได้นะคะ ลองถ้าใครอยากจะเห็นคลิปการตกแต่งเนี่ยเข้าไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสปอยเลอร์หลังมีมาให้เรียบร้อย แต่อยากจะติดครอบเข้าไปใหม่ก็ได้ อยากจะติดครอบเข้าไปเพิ่มก็ได้ บางคนก็สั่งที่เป็นชุดวิกเตอร์ขอครอบเข้าไปหน่อยนะคะ ครอบเข้าไปครอบมันไปเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดประตูท้าย ประตูท้ายเนี่ยก็เป็นออโต้เป็นไฟฟ้า สามารถเปิดปิดผ่านรีโมทหรือมากดทางด้านหลังก็ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีด้านในด้านในก็มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันหนีบมีกันหนีบมาให้เรียบร้อย เห็นไหม กันหนีบมีกันหนีบมาให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม ใช้งานง่ายใช้งานง่ายนะคะ แต่ใครอยากอัปเกรดให้มันเป็นเตะเปิดเตะปิดได้ก็อัพได้นะ แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนาะนี่เบาะ เบาะแถวสามปรับออโต้นะคะ ปรับแต่อันนี้ปรับไม่ได้ เพราะว่ากระจังหน้าที่ลูกค้าเปลี่ยนเราคืนให้ลูกค้านะคะ พับราบไปได้เลยนะคะ เบาะของเราพับราบ ข้อดีของ Ford ที่ทำเบาะแบบนี้นะคะ มีนัยยะอยู่นะ การพับเป็นเบาะราบเนี่ยก็เวลาลูกค้าออกแคมป์ไปตั้งแคมป์อยากจะไปเดินปงเดินป่า แล้วก็เอารถไปลุยออฟโรดแล้วก็อยากจะไปแบบศึกษาธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่อยากจะกางเต็นท์ก็นี่เลย พับเบาะเข้าไปได้เลย พับเบาะราบไปเลย แล้วก็เอาที่เป็นแบบ ฟูกอะเนาะฟูกเป่าลมที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบเป่าลมที่ใช้ตัวไฟฟ้าเป่าอะตัวนั้นอะวางทับไปอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ให้น้องเด็กๆนอนอยู่ในรถได้นะ แล้วก็แอร์แอร์ใครเอาแอร์ตู้แอร์ไปก็สามารถเสียบได้นะคะ เสียบแอร์แอร์ตู้มันมีแอร์ตู้อยู่แล้วสำหรับสายแคมป์นะคะสำหรับสายแคมป์เนาะ เหมาะเหมาะมากๆนะคะ เหมาะเลย อ่าเดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตัวนี้มีสลูปนะ ให้ดูให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ เห็นไหมพับเบาะ มาด้านหน้า ตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีครบเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีซันรูฟนะคะ เปิดไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ใครอยากดูดาวนอนอยู่ในรถที่ไปแคมปิ้งนะคะ เปิดไว้เลย เปิดม่านไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่เลยนะคะสำหรับสายที่ชอบไปแคมปิ้งไปเขาช่วงนี้เนาะตอนนี้ก็เดือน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 เจ็ดแล้ว เดี๋ยวก็ใกล้ปีใหม่นะคะรีบซื้อรถนะคะเนี่ยเอาพาเด็กๆไปไปเขาใหญ่ไปเที่ยวเขาใหญ่ไปกางเต็นท์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้น้องอ่ะนอนในรถได้นะคะแล้วก็เปิดซันรูฟให้น้องดูดาวตอนกลางคืนนะคะเห็นไหม มีความสุขมากๆเลยเห็นไหม ซื้อรถไปก็มีความสุขเนาะรถนี่คือเราอยู่บนรถมากกว่าอยู่บ้านอีกนะ เราต้องซื้อรถก่อนนะปัจจัยนะคะอันนี้คือปัจจัยสำคัญแล้วนะตอนเนี้ย อ่ะแล้วปิด อ่ะแล้วเปิดอ่ะเปิดแล้วกันเปิด เปิดแล้วปิดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Sync หน้าจอ Sync โฟร์ เอ เห็นไหม นะคะตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะให้มาแบบนี้เลยเนาะเนี่ยมีไฟ Ambient Light ไฟ Welcome ต้อนรับคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะเห็นไหม มีโหมดการขับขี่ปรับให้ทั้งหมดสี่โหมดนะถ้าเป็นสี่คูณสองถ้าเป็นสี่คูณสี่จะได้ทั้งหมดหกโหมดนะคะ ตัวนี้เนาะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่สิบสองนิ้วนะคะเป็นแบบสัมผัสนะ นี่เห็นไหม มีตัวที่เป็น paint ด้วยนะ นี่สามารถ paint ได้น้องอยากระบายทรงระบายสีวาดลงวาดรูปได้เลยนะคะ ทำได้หมดเนาะ ทำได้นะคะ ลบ อยากจะลบอยากจะอะไรเงี้ยได้หมด อ่ะตัวนี้นะ นี่อันนี้ก็คือทำได้นะคะอันนี้เมนูเล็กๆแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยพวกเปิดวิทยุโทรศัพท์นี่ก็เป็นแผนที่นะคะเป็นแผนที่ก็สามารถปุ่มมันใช้งานง่ายเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกล้องชัดมากนะเวลากลางคืนอ่ะอ่าลูกค้าใส่เกียร์ถอยอ่ะภาพก็เห็นชัดนะเห็นชัดแบบนี้เลยนะเห็นเหมือนกลางวันเลยนะอ่า มาต่อที่ตัวแอร์นะคะแอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวาระหว่างคนนั่งกับคนขับแยกอุณหภูมิ ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีจุดตัวที่แท่นชาร์จไร้สายเห็นไหม มีไฟให้ด้วยตัวนี้ไม่ต้องต่อเชื่อมต่อนะตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะไม่ต้องเชื่อมต่อเลย ก็วางโทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่ ตัวนี้จะเป็นช่องสายเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะคะหัวเกียร์นะคะเป็นหัวเกียร์ สิบ speed นะคะตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเกียร์เล่นเกียร์ได้ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าถ้าเป็นยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้าได้เป็น auto start stop มาให้เรียบร้อย โหมดปรับโหมดการขับขี่มีมาให้นะคะไหนลองเล่นโหมดปรับปรับการขับขี่ดิ โหมดปกติเอาใหม่โหมดประหยัดนะคะ โหมด ลากพ่วงนะคะ แล้วก็ถนนลื่นนะเห็นไหม มีให้เลย สวยไหม เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยก็ สิบสอง นิ้วนะคะ จะบอกพวกสถานะต่างๆ ความผิดปกติของตัวรถนะคะ นี่บอกน้ำมันด้วยในถังวิ่งได้อีก หกร้อยกิโลเห็นไหม เราเติมน้ำมันให้ลูกค้าแบบ เยอะเต็มวิ่งได้ หกร้อยกิโลกิโล อันนี้คือยังไม่เต็มนะ แล้วก็ คันนี้นะคะ มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเนาะเห็นไหม นี่เลยนะคะ ปุ่มก็ใช้งานง่ายเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดก็เป็นรูปภาพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ นี่รับโทรศัพท์ได้สั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ มีให้หมดมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ กล้องอันนี้ติดเรียบร้อยกล้องบันทึกหน้านะคะ ดูผ่านมือถือได้ไฟ ambient light เห็นไหม ดูได้เลย สำหรับที่ใครจะซื้อรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าเรามีการรับประกันตัวรถให้ทั้งหมด ห้า ปีแสนห้ากิโลนั่นเองค่ะสำหรับสีนะคะก็มีให้เลือกนะคะ มีสีเทา สีบรอนซ์เงิน สี น้ำตาลนะคะ แล้วก็สีขาวสีดำนะคะ ชื่นชอบคันไหนสีไหนไลฟ์สไตล์การตกแต่งแบบไหนสามารถเข้าไปดูที่คลิปที่เจรีวิวได้เลยที่หน้าช่องนะคะ แล้วก็แคปในส่วนของตัวหน้าจอมาให้เจดูว่าอยากได้แบบนี้ทรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะคะ วันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ